6:44 นาทีครับเช้าวันที่ 8 ตุลาคม 2566 ครับ นอนหลับสบาย ตื่นมาด้วยความสดชื่น เมื่อคืนหมอกเยอะมากตอนเดินไปกินข้าว จนคิดว่าเช้านี้ น่าจะมีหมอก เยอะเช่นกันแต่ว่าผิดคาดนะครับอากาศเงียบ บรรยากาศสงบ แล้วก็บรรยากาศปลอดโปร่ง มองเห็นวิวได้ไกลแล้วก็ จริงๆตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นที่ จุดกลางเต็นท์ที่ไม่ไกลจากถนนหลักสายหลักนะ มันก็เลยเวลานอนก็ยังจะได้ยินเสียงรถที่ท่อเสียดังๆอยู่บ้างเพราะว่ามันเป็นอยู่บนช่วงเนินเขาเนาะรถที่วิ่งไปวิ่งมาเขาก็จะมีการเร่งเครื่องเร่งอะไรกันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ก็ไม่ได้รบกวนนะ คืนก็หลับสบายมีเสียงน้ำค้างหยดเปาะแปะ โชคดีอีกแล้วที่ไม่เจอฝน นะครับ ที่นี่ห้องน้ำดีมาก ห้องน้ำ สะอาด นะครับแล้วก็แยกของผู้ชายผู้หญิงมีห้องส้วมที่เป็นชักโครกนะครับ นั่งสบายไม่ คนแก่มาก็ เข้าได้คนมีปัญหาข้อเสื่อมอะไรพวกเนี้ยก็ใช้ได้แล้วก็ ห้องอาบน้ำน้ำยังแรงเย็นเจี๊ยบนะครับไม่มีน้ำอุ่นนะแล้วก็มีห้องน้ำสำหรับ ผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนั้นจะพา คุณตาคุณยายมาเที่ยวก็ยังได้เลยนะที่นี่ อันนี้ผมพูดถึงในเฉพาะในส่วนลานกลางเต็นท์นะการจัดการเรื่องของ จุดทิ้งขยะ ลานจอดรถอะไรเงี้ย ก็จัดการได้เป็นระเบียบดี ดีทีเดียวแหละเพราะว่าเข้ามานี่ยังไม่เห็นสิ่งใดที่มันเป็น ตัวที่มันขัดต่อทัศนียภาพเลยนะครับ ถือว่าได้ความสะดวกอ่ะคือต่อให้เดินทางมาจะลำบากนิดนึงแต่ว่าจุดที่ใช้กางเต็นท์เนี่ย มันเป็น จุดที่ผมมาถึงแล้วมันสามารถที่จะเข้าห้องน้ำอาบน้ำ แล้วก็เดินไปทานอาหารได้ ร้านอาหารจะอยู่ห่างจากลานกลางเต็นท์ก็ไม่ไกลนะไม่กี่ร้อยเมตรเดินเท้าเอาสบายๆข้ามเนินเขาไปลูกหนึ่ง แล้วก็เปิดรู้สึกจะเปิดแต่เช้าอ่ะตั้งแต่เปิด 7 โมงกว่า แล้วก็ปิด สองทุ่มครึ่ง